ครับ วันนี้เราก็มาดูเรื่องของแม่ปั๊มคลัตช์ ของรถ อีซูซุนะครับ แม่ปั๊มคลัตช์บน ไอชุดนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาอาการมันก็คือว่าเวลาเราเหยียบคลัตช์ลงไป มันจะรู้สึกว่าคลัตช์มันต่ำนะครับคลัตช์มันต่ำคลัตช์มันหาย แต่บางทีปุ๊บเนี่ยถ้ามันเป็นไม่เยอะปุ๊บก็ อาจจะต่ำลงไปเฉยแต่ว่ายังไม่หายไปซะทีเดียวก็อาจจะเข้าเกียร์ได้อยู่แต่ถ้าเป็นหนักๆปุ๊บเนี่ยก็เข้าเกียร์ไม่ได้เลยแหละครับเพราะว่าคลัตช์มันจะต่ำมากเลยก็หายไปเลย เรามาดูกันว่าเป็นที่อะไรก็คือ แม่ปั๊มคลัตช์หนึ่งนะครับแม่ปั๊มคลัตช์เนี่ย ลูกยางมันเสื่อมสภาพนะครับเนี่ย เห็นไหม ลูกยางมันจะเป็นบวมๆอยู่ ยางมันจะเป็นบวมๆอยู่ พอเวลาเราเหยียบคลัตช์ลงไปปุ๊บเนี่ย ไอ้ชุดเนี้ย มันกากแรงดันไม่ได้นะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมันน่ะย้อนมาได้ แล้วทำให้คลัตช์มันหายนะครับ ไอ้นี่ของเก่านะครับที่ถอดออกมาจากแม่ปั๊มนี้ ไอ้นี่ของใหม่นะครับเนี่ย ของใหม่ ดูว่า สองอันนี้ปุ๊บเนี่ยลูกยางปุ๊บเนี่ย มันจะกว้างแล้วมันจะชิดห่างกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ไอเนี่ยคือมันเริ่มบวมลูกยางมันบวมแต่ไอเนี่ยยางไม่บวมของใหม่เนี่ย เห็นไหมมันจะแตกต่างกันอยู่นะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่ ก็คือใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยหนึ่งลูกยางพวกนี้มันบวมอีกอย่างหนึ่งแม่ปั๊มตัวเนี้ยมันใกล้กันกับ ท่อไอเสีย มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมีความร้อนแล้วทำให้ลูกยางเนี่ยสึกเร็วได้บวมได้ สองก็คือว่า น้ำมันเบรก ไอ้น้ำมันคลัตช์เนี่ย มันมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในเยอะ นะครับปัญหาของมัน และสามก็คือว่าลูกยางตัวเนี้ยมันเสื่อมสภาพด้วยตัวของมันเองเพราะอายุการใช้งานที่ใช้มายาวนานหลายปี ก็ทำให้เสื่อมสภาพได้ครับ ไอ้นี่เพิ่มเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนแบบเป็นชุดซ่อมแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นแบบทั้งตัวแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสะดวกใช้ แบบไหน ถ้าเกิดว่าอยากให้มัน จบทีเดียวก็เปลี่ยนทั้งตัวของแท้ได้นะครับแบบเนี้ยเปลี่ยนทั้งตัวได้ แต่ว่าถ้างบน้อยก็เปลี่ยนเฉพาะชุดซ่อมนี้ก็ได้นะครับชุดซ่อมตัวเนี้ย อีกอย่างหนึ่งถ้าจะเปลี่ยนชุดซ่อมตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ต้องดูด้วยว่ากระบอกเนี่ย มันมีปัญหาไหมเช่นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม กระบอกตัวนี้นะครับเห็นไหมมีรอย กระบอกเริ่มมีรอย เนี่ยมองเห็นหรือเปล่าเนาะ กระบอกเริ่มมีรอยนะครับเนี่ยข้างใน เห็นหรือเปล่า เนี่ยดำๆนะครับผลรอยดำๆกระบอกรอยดำๆอยู่ข้างใน เนี่ย นะครับถ้ากระบอกมันสึกแล้วเนี่ย เราก็ถ้าเป็นไปได้เราก็ ต้องเปลี่ยนทั้งตัวนะครับถ้าเปลี่ยนเฉพาะลูกยางปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะชุดซ่อมปุ๊บเนี่ยอาจจะใช้ได้ไม่นาน ก็เป็นไปได้นะครับ หนึ่งระยะของมันที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกปุ๊บก็คือ 40,000 กิโลต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคลัตช์ที่หนึ่งนะครับ ต้องเปลี่ยนถ่ายเพราะว่ามันจะมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในเยอะนะครับแล้วทำให้ลูกยางที่อยู่ข้างในเนี่ยสึกหรอเร็ว นั่นแหละครับประมาณนี้ ก็พยายามตรวจเช็คก่อนนะครับก่อนเดินทางไกลช่วงนี้ช่วงปีใหม่ด้วย ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามอู่ชิดออโต้สวัสดีครับ